สบายดีพี่น้องพบๆกับสองสาวเอินคือเก่าพี่น้อง แม่น้องแทนสิพาเฮาไปใส่น่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เก็บมากระแตแห้พี่น้องเลย
เพื่อสิว่าเฮาเก็บหมกแต่แห่พี่น้อง
เก็บมากระแตแห้พี่น้อง แต่ว่าทางไทยบุหูเขาเอิ้นมาหยังหมักแปะบอก
หมกแปวกันนิดหนึ่งอีก
หมักถั่วแห่พี่น้อง
หลายต้นพี่น้อง ใส่เบิ่ง เบิ่งหมากมัน
นี่พี่น้อง ทางไทยบ่ฮู้เขาเอิ้นหมากหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางลาวเขาเอิ้นหมากกระแตแห่พี่น้อง
ผู้เคยไปเก็บทาง พี่บ่
ครบยัง บอกว่ายังไข่แบบเนี่ยนี่
ก็ กินได้บ่ บรรยากาศมื้อนี้ดีดีพี่น้องเอ้ย
บ่มีแดดบ่มีนายพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากไปทางใดก็ไปเลยเด้อ บ่มีแดดบ่มีนายเลยนะพี่น้องเนาะ
คิดว่ามีแต่ดอกมันในแนวเข้ามานะ
สวนผู้เล่น
พี่น้อง กินกับป่นกบ แล้วก็ตำเหมียงหัวซิงไข่หัวข่าแล้วก็
น้ำน้ำไม่สม
น้ำน้ำไม่สมพี่น้องก่อยแล้วก็สดโลดพี่น้องเอ้ยอื้อมาน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะ คิดไปสภาพแบบน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลายเหี่ย
คิดไปก่อน
ตำหัวซิงไข่หัวข่าพี่น้องเอ้ย แซ่บหมดจ่อแล้วนะพี่น้องเอ้ย เจ้า
วางหันมือเข้ามาวางหันนะคือจะยังเป็นดอกอยู่เนาะเป็นดอกบ่หรือเป็นหมากเลย เมื่อเข้ามาแตนหานะ
ซอยหัวซิงไข่ลงไปค่ะน้ำมันสมละ ซอยหัวซิงไข่
แสบไงง่องพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เขากำลังเก็บ
แซ่บง่ายเนาะ
มา บ่ถึงเลย มีแต่หมากง่ายๆหมด เห็นบ่ คือมาเถอะ อยู่คันน้องพี่น้อง
ท่านน้องปู่บอยพี่น้องเอ้ยอยู่สวนปู่บอย บ่แม่นสวนไผดอก สวนปู่บอย
เฮาก็ได้เป็นมือกล้องพี่น้อง มือบ่ว่าง เดือดเลย เบี้ยมันก็ขยายเนาะ เจ้าคือบอกกับอันไปปลูกอยู่สวน สวนผักนี่ อ๋อ
มาลิ
ผัว
ทำเป็นเวลาเนาะ
ผัวบักใหญ่
ไปกินท่านมาเนาะ
นี่ก็น้อยก็หาวเลยนี่กินบ่ทัน
หลายอีหลีรอ
มันเป็นตัว
มักเดือบ่มีบ่
หึ มักเดือยามนี้มันบ่ได้เป็นกันเด้อ
ไปที่ไหนไปไปไปคิดมา คิดมาว่ามันก็ได้บ่พอพัง
กำลังเก็บพี่น้องทารับส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะ
ลุง
มายัง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี สบีได้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีรอบสองพี่น้อง
เมื่อนี้ก็กินมากระต่ายแห่พี่น้องแล้วก็กับ แก้วน้ำไม้ส้ม
ลุงพากันลงให้นา
แซ่บพี่น้องแซ่บ้
ย่านแทๆก่อนย่ามปล่อยนะเอาตาย
หน้าที่จับคาตังเกาะ
ตาย
มาอัน สะกอน
เอาดึกเด้
อืมพี่น้องเลย ปิดมาแขะแห่ลงกระโสดพี่น้อง
นี่นี่อีดำดำนี่
เอาดิบ่วงกินแล้วมันแซ่บ
พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
อ
อืมื
มพี่น้องเอ้ย ปิดลงแล้วก็สดพี่น้องเอ้ย ปิดขวัญมันลง แล้วก็สดโลดพี่น้องเอ้ย
หมอน่ะเกลือเอาแต่ทำไมต้มแท้
มามาพี่น้องมากินน้ำกัน ยังบอก
มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
อย่ามุนมันทีหมอนี่ก็ได้
พี่น้อง
เอาไม้ก็มากินไหม
ทำไมบ่กินบ่
ฮ่า
มากิน
น้ำก็อยากบอก
มาเด้อ
มัม
นี่มิม แล้วก็มัมมัม ผาตีนบักไงยังบ่ย่างอยู่
มามาพี่น้อง
เอา จักเอื้อมบ่จักอ้า ไม่เสะน้อยๆนะก็เอายังเสียมสิฮักนะนะ
จะไล่มันลงยังไง
บ้านมาก
มันขึ้นมาวน ขึ้นมาแล้วนอนน้ำมันเป็นแสนน่ะ
มันก็อยู่
มา อัตตะอัตตะถูญาดูลูกถูญาก่อนถูญา ถูญาถูญา อะถูญา
ฮะ ทำกินบ่ได้ เอ้า
มันไปกว่าเดียวมันเห็ดกลบเลยเด้
ชวนไปลงแล้วเนาะ
ป่าชะมันน่ะบอกไปตายซะ
เคยรู้กันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาลูกเอาเอาเอา เอาเบิ้งสิซิมนี่
เอาก่อนไม่เอา
เออ
อันใหญ่ตามเขียวเพื่อ
มันไม่ยางไปเปิดประตูอันข้อไก่ทำไม
แล้วไปเฮือนแม่แซนเด้อ
เนี่ยหลบมันจึงหลบเลยเลย
นี่เลยบ่
อุ้ย
ไปเปิดมันเข่าโลด
ปลาเราหยาตุกนี่
เราคือเพื่อนมาขาย
มันไปคลายทางอื่น
อืมใครพากินเนี่ย
น้ำไม้สมมันสมพอ ถามพี่ว่ามันสมหรือบ่สมเอาเอาน้ำเจ้า
เออเปิดปลาไว้โลด มันออกมา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันแสบดังเพชร
เดี๋ยวเขาเอามันเข้าใกล้แล้วก็อัดกระลึบไปโลด ไว้ไว้ไว้เตรียม เตรียมฐานเข่า
กินนี่
แต่ก็เหียงหางใจ
บางทีคือจะบุอึดสักแล้ว ก็เลยอยากจะทำเลย
อ้าวไก่คอยสิไข่กันจิกไปใช่แล้วเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมามาดูขึ้นมาหาขึ้น ขึ้นมาเลยรีบก่อน ปัดเป็นแห้งมา
อืม ทำ ทำ ให้เบิ่งให้เลยไปไปไป
อีพอกระถูกหลากว่า
แม่โดดเสีย เอาเกือบไปไหนมา
ให้เราหนึ่ง เขาก็ลงมา
เอามา เอามาหน่อยเฮ้ย
สิ สิ
คุณเด้อก็แจวไปแจวจะแซ่บ กินกับแจวพง ทั้งเพชรทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
มามา
เอาไว้ยังไงต่ำ
โอ้ยกินหัวจริงกำหัวไข่มันกิน มันแซ่บมันเผ็ด
คุณนี่ว่าอีในสังกะสี
เอาแล้ว
จากลำขา ตาม
เอา
บ่วงแก้วนะ
กินแม่เยอะ
อ่า เป็นไงครับ
โอ้ กูว่ามันดีมัน
อืม คือเป็นอีหยังบ่คำนะ <laughs> เที่ยงกินนะ
เกลือบติในกระปุก
จักแล้ว
กระปุกเกลืออยู่ในใช่ใช่
ฮะ บอกแล้วว่าคนลง
บ่อื่น
เอาลงมาล้าหล่นเอา
กระปุกเกลือ
แล้วทำไปใส่เกลือ
กระปุกเกลือตั้งอยู่พาหมออาดนั่นเด
อย่าลืม อย่าลืมกดนะ
้
เอาลงมาล้าหล่นเอาไว้กินกับแกงหน่อไม้
อืมอย่าลืม โปรดอย่าลืม อย่าลืมกดสับตาไคร้
โอ้โหเพื่อนเพื่อน
เอาแล้วอะไร
จะว่าสูง
แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บจนบุปผากุติ
ทั้งแซ่บ
แซ่บสิครับ
ทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อะไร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 
มันผ่ามันไปกิน
ข้าวหัวนี่ลืมเบิด
เอามา เอามามาเอิ้นเอามา เอิ้นเอาเร็วเร็วตั้งไข่ลมดิ ตั้งไข่ลมบ่ให้กินนมกินนมแล้วเอากระตั้งไข่ลมอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
กินแต่นม
อ่ะ
แม่มาบัดกินนมลายบ่
เขาก็กิน
เสื้อแขนยาวแม่กับแก้วให้มันทำ
เกะนะฮะ แม่กินแหน่ลูก
อืม
กินแหน่ อาเฮ็ดแซ่บให้ป้าลุงเบิ่งก่อน เออแซ่บ อาเฮ็ดแซ่บให้ป้าลุงเบิ่งลูก แซ่บแซ่บอ่ะเติบปากแซ่บ อืม มา
อืม
ว้าย
อืม
อันทินอันทินเริ่มทิน
เบิ่งดู
โอ้ยพอดีกิน
น่ากระตก
เออกิน
แปด
ตำหมด
จากนาทีก็แค่
แป๊บ
เอากันไปเรื่องของกันไป
เอาบักแค้นขึ้นเด้อ
เข้ากันสิได้ได้พี่น้อง
อยากไปถึงลาละตี
คลิปหน้าพอกันใหม่
ยังให้คอแปดนาทีนะ
อยู่ดีมีแห้งกูกูกูคนบดกูมองกูบอล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดกระลงน้ำในเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ถ้าติดตาม คลิปต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย